คุณเห็นด้วยกับข้อความที่ว่าความรักทำให้มนุษย์ทำได้ทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งความรัก กาลครั้งหนึ่งมีสิงโตตัวหนึ่ง ได้เจรจาสู่ขอลูกสาวของคนตัดไม้แต่งงาน คนตัดไม้ไม่สู้จะเต็มใจที่จะตอบตกลง แต่ก็กลัวที่จะปฏิเสธคำขอร้องของสิงโต แต่แล้วคนตัดไม้ก็ค้นพบหนทางที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากอำนาจของเจ้าสิงโตขึ้นมาได้ เขาบอกกับสิงโตว่าเจ้าสามารถแต่งงานกับลูกสาวของข้าได้ แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าจะต้องถอนฟันและตัดอุ้งเท้าของเจ้าออกให้หมด เขาบอกกับสิงโตว่าลูกสาวของตนกลัวสิ่งเหล่านี้ เจ้าสิงโตยินดีทำตามข้อเสนอด้วยความเบิกบานใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อสิงโตได้ถอนฟันและตัดอุ้งเท้าของตนออกแล้ว สิงโตกลับมาทวงสัญญาของมัน แต่คราวนี้คนตัดไม้ไม่กลัวมันอีกแล้ว เขาเอาไม้ตะบองของเขาไล่ตีและไล่เจ้าสิงโตเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้สัตว์ป่าดุร้ายก็ยังเชื่องได้ด้วยความรัก ถ้าท่านคิดว่านิทานเรื่องนี้ดีมีประโยชน์ โปรดกดหัวใจคอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ